สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHEM Note โน้ตเคมีกับครูแพรวค่ะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของตารางธาตุกันค่ะ เนื่องจากมีการค้นพบธาตุจำนวนมากขึ้นนะคะ นักวิทยาศาสตร์จึงได้จำแนกและจัดหมวดหมู่ของธาตุที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันให้อยู่รวมกันจนกลายมาเป็นตารางธาตุที่ใช้กัน ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ โดยวิวัฒนาการนะคะของตารางธาตุเนี่ยนะคะ เริ่มมาจากคนแรกค่ะ คือคุณโจฮันเจอโมไรเนอร์นะคะ คุณโยฮันนะคะเดอโมไรเนอร์นะคะเขาเป็นเขาเนี่ยสร้างตารางธาตุจากกฎที่ชื่อว่ากฎชุดสาม โดยกฎนี้ค่ะกล่าวไว้ว่าถ้าเขาจัดธาตุนะคะมาเป็นหมวดหมู่นะคะ โดยนำธาตุที่มีสมบัติคล้ายกันมาจัดไว้ในหมู่เดียวกันหมู่ละสามธาตุนะคะ เรียงตามมวลอะตอมจากน้อยไปมาก ทำให้ธาตุแต่ละหมู่ที่มีมวลอะตอมที่อยู่ตรงกลางจะเป็นค่าเฉลี่ยของมวลอะตอมอีกสองธาตุนะคะ กฎนี้จึงเรียกว่ากฎชุดสาม ทีนี้ตารางธาตุของเดอโมไรเนอร์ที่เสนอนั้นนะคะ มันไม่สามารถที่จะอธิบายการจัดธาตุให้เป็นไปตามกฎชุดสามได้ทั้งหมด จึงทำให้กฎนี้ค่ะไม่ไม่ได้เป็นที่ยอมรับมากนักนะคะ ต่อมาค่ะคุณจอห์นนิวแลนด์ค่ะ คุณจอห์นนิวแลนด์เนี่ยเขาได้เสนอกฎขึ้นมาคือกฎออกเตต โดยกฎออกเตตเนี่ยค่ะมีใจความสำคัญว่าถ้าเขาเนี่ยนะคะถ้านำธาตุแปดธาตุเนี่ยมาจัดเรียงนะคะตามมวลอะตอมจากน้อยไปมาก ธาตุตัวที่แปดจะมีสมบัติที่คล้ายกับธาตุตัวที่หนึ่งเสมอนะคะ ซึ่งเขาจะไม่รวมธาตุไฮโดรเจนกับฮีเลียมนะคะ โดยตารางธาตุของนิวแลนด์เนี่ยค่ะสามารถที่จะ อธิบายนะคะเพียงได้ธาตุที่มันมีเลขมวลอะตอมน้อยๆเท่านั้นนะคะ เมื่อมันมีธาตุที่มีมวลอะตอมเพิ่มมากขึ้นเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะจัดเรียงหรือจัดธาตุเนี่ยตามที่นิวแลนด์เนี่ยเสนอได้นะคะ จึงทำให้แนวคิดของนิวแลนด์เนี่ยไม่ได้เป็นที่ยอมรับในเวลาต่อมานะคะ ต่อมาค่ะในช่วงของคุณดิมิทรีเมเดเลเอฟนะคะเมเดเลเอฟเนี่ยเขา คิดค้นกฎที่ชื่อว่ากฎ periodic โดยกฎ periodic ของคุณเมเดเลเอฟเนี่ยนะคะเขาเสนอแนวคิดว่าถ้านำธาตุนะคะมาจัดเรียงตามลำดับ หรือตามน้ำหนักอะตอมที่มันเพิ่มขึ้น นะคะจะได้กลุ่มสมบัติของธาตุที่มีสมบัติทางเคมีแล้วก็สมบัติทางกายภาพเนี่ยเป็นชุดๆนะคะก็เลยเรียกกฎตรงนี้ค่ะว่าเป็นกฎ periodic นะคะกฎ periodic หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นตารางธาตุของคุณเมเดเลเอฟก็ได้นะคะ ซึ่งผลงานนะคะของคุณเมเดเลเอฟเนี่ยนะคะ ผลงานในการสร้างตารางธาตุตามกฎ periodic ตัวนี้ค่ะ สามารถที่จะอธิบายนะคะ ถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในตารางธาตุได้อย่างมากมาย แต่มันก็ยังไม่ได้สามารถอธิบายได้ว่าเพราะอะไรนะคะ จึงต้องจัดเรียงธาตุเนี่ยตามมวลอะตอมนะคะ ตามมวลอะตอม จึงทำให้คุณเฮนรี่โมสลีย์ค่ะนะคะ เขาได้พัฒนากฎ periodic ขึ้นมาใหม่ คนนี้นะจะเป็นคนพัฒนากฎ periodic นะคะ โดยการพัฒนากฎของคุณโมสลีย์เนี่ย เขาบอกว่าเขาควรที่จะจัดเรียงธาตุเนี่ยค่ะตามเลขอะตอม จัดเรียงธาตุตามเลขอะตอมนะคะ เนื่องจากอะไร เนื่องจากสมบัติต่างๆของธาตุเนี่ยค่ะ จะมีความสัมพันธ์กับโปรตอนและโปรตอนที่อยู่ในนิวเคลียสหรือเลขอะตอมมากกว่ามวลอะตอมนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ค่ะคุณโมสลีย์นะคะ ยังได้วางอนาคตของธาตุไว้ก็คือว่ายังทำนายไว้ด้วยว่าเราจะต้องมีการเผื่อช่องว่างในตารางธาตุเพื่อรอการค้นพบธาตุใหม่ในอนาคตนะคะ ดังนั้นค่ะตารางธาตุที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ จึงได้รับการปรับปรุงมาจากตารางธาตุของใครของคุณเมเดเลเอฟนะคะ โดยการจัดเรียงธาตุเขาจะเรียงตามเลขอะไรคะ เลขอะตอมนั่นเองจากไหนจากน้อยไปมากแทนการเรียงลำดับธาตุตามมวลอะตอมนั่นเองนะคะ นี่คือวิวัฒนาการนะคะ ในเรื่องของการสร้างตารางธาตุ ทีนี้เรามาดูตารางธาตุที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะคะ ตารางธาตุที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ เราจะเรียกธาตุที่อยู่ในแนวตั้ง ตรงนี้ค่ะ ว่าเป็นหมู่ของธาตุนะคะ หมู่ แนวตั้งคือหมู่นะคะ โดยหมู่เราจะแบ่งได้ออกเป็นทั้งหมด สิบแปด แถว สิบแปด หมู่นะคะ นี่คือหมู่นะคะ แนวตั้ง หนึ่ง สอง หมู่หนึ่ง หมู่สอง หมู่สาม หมู่สี่ หมู่ห้า หมู่หก หมู่เจ็ด หมู่แปด หมู่เก้า หมู่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด และ สิบแปด ดูจากตัวเลขข้างบนนะคะ ส่วนธาตุที่อยู่ในแนวนอน คืออะไร คือคาบนะคะ คาบจะมีทั้งหมดกี่คาบ มีทั้งหมด เจ็ด คาบ คาบที่หนึ่ง คาบที่สอง คาบที่สาม คาบที่สี่ คาบที่ห้า คาบที่หก และคาบที่เจ็ดนะคะ นี่คือหมู่กับคาบในตารางธาตุนะคะ โดยหมู่ค่ะนักเรียนคะ หมู่เนี่ย เราจะแบ่งหมู่ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ หมู่ หมู่คือแนวตั้งนะคะ มีทั้งหมด สิบแปด หมู่ ใน สิบแปด หมู่นี้เราจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มใหญ่ กลุ่มที่หนึ่ง คือกลุ่มของธาตุ A ค่ะ ธาตุหมู่ A เราจะเรียกว่าธาตุ representative ส่วนธาตุในกลุ่มที่สองคือธาตุกลุ่ม B ค่ะ ธาตุกลุ่ม B เราจะเรียกว่าธาตุอะไร ธาตุ transition transition นะคะ โดยการแบ่งหมู่ของธาตุนะคะ เราจะแบ่งได้เป็นสองระบบนะคะ หนึ่ง คือตามระบบ ไอ ยู แพค ถ้านักเรียนไปเจอตารางธาตุที่แบ่งหมู่ตามระบบ ไอ ยู แพค เนี่ย เขาจะบอกว่าในธาตุกลุ่ม A นะคะ จะประกอบไปด้วย ไอ ยู แพค เนี่ย ก็จะแบ่งเป็นธาตุในกลุ่ม A ซึ่งจะประกอบไปด้วยหมู่ที่หนึ่ง หมู่ที่สอง แล้วก็หมู่ที่สิบสาม ถึงหมู่ที่สิบแปด นะคะ จากตารางธาตุนี้นักเรียนเห็นไหม มันมีตัวเลขอยู่ข้างบนตรงนี้ แสดงว่ามันเป็นการแบ่งหมู่ตามระบบ ไอ ยู แพค นะคะ ก็คือหมู่ในธาตุกลุ่ม A ก็เป็นหมู่หนึ่ง หมู่สอง แล้วก็หมู่ที่สิบสาม จนถึงหมู่ที่สิบแปด นี่คือ เอ่อ ธาตุในหมู่ A นะคะ ส่วนธาตุในหมู่ B นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยธาตุในหมู่ที่สาม จนถึงธาตุในหมู่ที่สิบสอง นั่นเองนะคะ นี่คือการแบ่งหมู่ของธาตุตามระบบ ไอ ยู แพค นะคะ ธาตุหมู่ B นะคะ ก็คือจะอยู่ตั้งแต่หมู่ที่เท่าไหร่นะ หมู่ที่ เอ่อ สาม ถึงหมู่ที่สิบสอง นะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นการแบ่งหมู่ของธาตุตามระบบของอเมริกา ก็คือ ยู เอส เอ นะ United States of America นะคะ ก็จะแบ่งเป็นธาตุกลุ่ม A กับธาตุกลุ่ม B เช่นเดียวกันนะคะ แต่สัญลักษณ์ที่เขาใช้นะคะ เขาก็ธาตุกลุ่ม A เนี่ย จะประกอบไปด้วยธาตุตั้งแต่ เนี่ยค่ะ นักเรียนดูตารางธาตุนี้ ก็คือธาตุตั้งแต่ หนึ่ง เอ นี่มี A นี่ก็คือแบ่งตาม นี่คือตารางธาตุที่ใช้ระบบของสหรัฐเนาะ หนึ่ง เอ นะคะ จนถึง แปด เอ เลย หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เอ และ แปด เอ นะคะ ก็จะมีทั้งหมด มีตั้งแต่ หนึ่ง เอ นะคะ จนถึง แปด เอ นะคะ แปด เอ แปด เอ ก็ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เอ นะคะ ส่วนธาตุในกลุ่ม B นะคะธาตุในกลุ่ม B ก็จะประกอบไปด้วยตั้งแต่ หนึ่ง บี นะคะ จนถึง สอง บี นะคะ จนถึง แปด บี พูดผิดค่ะ จนถึง แปด บี นะคะ แปด บี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด บี นะคะ โดยการเรียงของธาตุหมู่ B นักเรียนดูนะ โดยธาตุหมู่ B ก็จะเริ่มเรียงลำดับจาก สอง บี สี่ บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี แปด บี นะคะ แล้วก็ แปด บี แปด บี มีสองหมู่นะคะ แล้วก็ แล้วก็มา หนึ่ง บี แล้วก็ สอง บี ตามลำดับนะคะ นี่คือธาตุในกลุ่ม B นะคะ ถัดมาเราจะมาดูในส่วนของคาบกันบ้างนะคะ คาบเนี่ย คาบคือแนวไหน คาบคือแนวตั้งใช่ไหม ไอ้คาบคือแนวนอนเนาะ คาบก็คือแนวนอน แนวนอน แนวนอนก็จะมีทั้งหมดกี่คาบ มีทั้งหมดเจ็ดคาบนะคะ อ่ะ เจ็ดคาบ เรา เรามาดูในระบบของ ไอ ยู แพค กันก่อน เห็นไหม เจ็ดคาบก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด คือแนวนอน นี่คือคาบนะคะ ส่วนของระบบอเมริกา เป็นไง มีเจ็ดคาบเช่นเดียวกันนะคะ เจ็ดคาบก็คือคาบที่หนึ่ง คาบที่สอง คาบที่สาม คาบที่สี่ คาบที่ห้า คาบที่หก คาบที่เจ็ด เจ็ดคาบเช่นเดียวกันนะคะ คาบที่หนึ่งก็จะมีทั้งหมดสอง สอง สองธาตุนะคะ คาบที่สองกับคาบที่สามจะมีทั้งหมดกี่ธาตุ มีทั้งหมดแปดธาตุ แปดธาตุนะ แล้วก็คาบที่สี่ก็จะมีสี่กับห้าก็จะมีคนละสิบแปดธาตุนะคะ แล้วก็คาบที่หกก็จะมีทั้งหมดกี่คาบ มีทั้งหมด มีทั้งหมดกี่คาบ สามสิบสองธาตุนะคะ ส่วนคาบที่เจ็ด หกกับเจ็ดเนี่ยค่ะ จะมีเท่ากันนะ ก็คือมีสามสิบสองธาตุนะคะ โดยกลุ่มของ โดยกลุ่มของคาบที่หกกับคาบที่เจ็ดตรงนี้ค่ะ มันจะมีกลุ่มแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือธาตุกลุ่ม A กับธาตุกลุ่ม B นะคะ ก็จะมีทั้งหมดสิบแปดธาตุ แล้วก็ธาตุในกลุ่มของแลนทาไนต์ตรงนี้ นี่คือแลนทาไนต์นะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสิบสี่ธาตุนะคะ แล้วก็กลุ่มของแอคทิไนต์ตรงนี้ก็เป็นคาบที่เจ็ดก็จะมีทั้งหมดสิบสี่ธาตุเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือคาบนะคะที่อยู่ในแนวนอน โอเคนะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของคุณสมบัติของธาตุนะคะ ถ้าพูดถึงคุณสมบัติของธาตุ เราจะพูดในประเด็นอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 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 ประเด็น ประเด็นแรกค่ะนักเรียนคะ ธาตุไฮโดรเจน ธาตุไฮโดรเจนเนี่ยนะคะเขาจะวางธาตุไฮโดรเจนนะคะไว้ตรงกลางนะคะเนื่องจากธาตุไฮโดรเจนเนี่ยค่ะจะเป็นธาตุที่มีคุณสมบัติได้ทั้งการเป็นธาตุหมู่หนึ่งแล้วก็ธาตุหมู่เจ็ดนะคะโดยธาตุไฮโดรเจนเนี่ยสมบัติหลักๆของมันก็คือจะมีสถานะเป็นแก๊สนะคะแล้วก็มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวและความหนาแน่นที่ค่อนข้างต่ำนะคะรวมถึงมันไม่นำไฟฟ้าแล้วก็ไม่นำความร้อนด้วยนะคะมีค่า ไอ อี และค่า อี เอ็น ที่สูงนะคะไฮโดรเจนเนี่ยมีค่า ไอ อี และ อี เอ็น ที่สูง ไอ อี อี เอ็น สูง ไอ อี แล้วก็ อี เอ็น นะคะที่ค่อนข้างสูงนะคะทีนี้เราจะมาดูหมู่กันบ้างหมู่หนึ่งกับหมู่สองนะคะหมู่หนึ่งเนี่ยเราจะเรียกธาตุในหมู่ที่หนึ่งนี่คือหมู่ที่หนึ่งนะเราจะเรียกธาตุในหมู่ที่หนึ่งนี้ว่าโลหะแอลคาไลน์นะคะส่วนธาตุในหมู่ที่สองตรงนี้เราจะเรียกว่าหมู่แอลคาไลน์เอิร์ธนะคะโดยหมู่หนึ่งกับหมู่สองนะคะเดี๋ยวเขียนให้นะคะว่าหมู่หนึ่งเนี่ยคือโลหะแอลคาไลน์แอลคาไลน์นะคะส่วนหมู่ที่สองตรงนี้คือโลหะแอลคาไลน์เอิร์ธแอลคาไลน์เอิร์ธนะคะแอลคาไลน์เอิร์ธโดยโลหะหมู่หนึ่งหมู่สองนะคะก็จะมีสถานะเป็นของแข็งเป็นของแข็งแล้วก็มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวแล้วก็มีความหนาแน่นสูงนะคะแล้วก็สามารถที่จะนำไฟฟ้าแล้วก็นำความร้อนได้ดีมากนะคะ ไอ อี กับ อี เอ็น เนี่ยในหมู่หนึ่งหมู่สองเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำนะคะถัดมาคุณสมบัติข้อถัดมานะคะก็คือในกลุ่มของธาตุหมู่ที่หกนะคะหมู่ที่หกชื่อประจำหมู่ของมันก็คือเป็นหมู่ชาโลเจนนะคะส่วนหมู่ที่เจ็ดนะคะก็คือฮาโลเจนหมู่ที่แปดก็คือแก๊สเฉื่อยอ่ะนี่คือชื่อประจำหมู่ของมันนะคะที่หลักที่เด่นๆเลยก็คือจะมีหมู่หนึ่งหมู่สองแล้วก็หมู่หกหมู่เจ็ดแล้วก็หมู่แปดนั่นเองนะคะหมู่แปดทีนี้สมบัตินะคะที่อยู่ในตารางธาตุเนี่ยนะคะหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีอยู่สามสมบัตินะคะสมบัติที่หนึ่งคือธาตุที่เป็นโลหะนะคะนักเรียนจำไว้เลยค่ะว่ากลุ่มธาตุหมู่หนึ่งธาตุหมู่หนึ่งหมู่สองนะคะรวมถึง transition ตรงนี้ Transition และ inner transition ตรงนี้จะมีคุณสมบัติเป็นโลหะนะคะ เป็นโลหะ โดยธาตุที่เป็นโลหะก็จะมีสถานะเป็นอะไร เป็นของแข็งใช่ไหม ยกเว้นอะไร ยกเว้นปรอทนะคะ ที่มีสถานะเป็นของเหลวนะคะ มีจุดเดือดจุดเหลวสูงนะคะ นำไฟฟ้านำความร้อนได้ดี นี่คือคุณสมบัติของตารางธาตุที่มีคุณสมบัติเป็นโลหะ ถัดมา สอง คือธาตุที่มีคุณสมบัติเป็นกึ่งโลหะ ก็จะเป็นธาตุที่อยู่ในขั้นบันไดตรงนี้ สีเหลืองนะคะ โบรอน ซิลิคอน เจอร์เมเนียม อาร์เซนิก แอนติโมนี เทลูเรียม แล้วก็แอสทาทีน ตัวนี้จะเป็นกลุ่มธาตุที่มีลักษณะเป็นกึ่งโลหะ สถานะก็จะเป็นของแข็งนะคะ สมบัติก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างโลหะกับอโลหะ จุดเดือดเจิมเหลวและความหนาแน่นสูงนำไฟฟ้าได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนที่เหลือตรงนี้ค่ะ สีม่วงตรงนี้ แล้วก็สีเขียวที่อยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ ก็จะมีคุณสมบัติเป็นอโลหะนะคะ ธาตุในกลุ่มอโลหะตรงนี้นะคะ สามารถที่จะพบได้ทั้งสามสถานะ มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวและความหนาแน่นที่ค่อนข้างที่จะต่ำนะคะ รวมถึงไม่นำไฟฟ้าและนำความร้อนด้วยนะคะ ยกเว้นอะไร ยกเว้นแกรไฟต์นะคะ ส่วนตรงนี้ธาตุหมู่แปดทั้งหมู่นะคะ จะมีความเป็นแก๊สเฉื่อยนะคะ แก๊สเฉื่อยจะมีสถานะเป็นแก๊สนะคะ แล้วก็ไม่มีความว่องไวในการเกิดปฏิกิริยานะคะ ทีนี้กลุ่มธาตุพิเศษที่ครูจะแนะนำพวกเราก็คือกลุ่มธาตุสองธาตุตรงนี้ ตารางธาตุสองคาบตรงนี้ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มของแลนทาไนด์นะคะ กลุ่มของแลนทาไนด์เนี่ยจะเป็นกลุ่มของ inner transition นะคะ ที่มีเลขอะตอมมาก ซึ่งธาตุในกลุ่มนี้จะเป็นธาตุที่หายากมากนะคะ ถัดมาในกลุ่มของคาบที่เจ็ดนะคะ ก็คือกลุ่มของแอคทิไนด์นะคะ กลุ่มของแอคทิไนด์ทั้งกลุ่มตรงนี้ค่ะ จะเป็นธาตุกัมมันตรังสีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นธาตุที่มีเลขอะตอมมากนะคะ ครึ่งชีวิตเนี่ยค่อนข้างสั้น แล้วก็เป็นธาตุที่หาได้ยากเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือสมบัตินะคะ เอ่อ ของตารางธาตุหลักๆนะคะ ก็จะแบ่งเป็นธาตุโลหะ อโลหะ และกึ่งโลหะ แล้วก็แยกมาเป็นธาตุแลนทาไนด์กับแอคทิไนด์ซีรีส์นะคะ โอเคนะ โดยสรุปค่ะในเรื่องของตารางธาตุนะคะ ธาตุจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ คือธาตุกลุ่ม A กับธาตุกลุ่ม B ใช่ไหมคะ ธาตุกลุ่ม A เราจะเรียกว่าธาตุ representative นะคะ ส่วนธาตุกลุ่ม B เราจะเรียกว่าธาตุ transition นะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ในการจัดธาตุนะคะ ในตารางธาตุเนี่ย ตามการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยนะคะ ทำให้เราทราบว่าในธาตุหมู่หนึ่ง หมู่สองนะคะ จะเป็นกลุ่มของ S orbital นะคะ ส่วน ธาตุหมู่ สาม เอ จนถึงหมู่ แปด เอ ยกเว้นธาตุฮีเลียมตัวนี้นะคะ จะเป็น สอง พี จะอยู่ใน P block หมดเลยนะคะ ส่วนธาตุตัวแรกฮีเลียมจะอยู่ใน S block นะคะ ถัดมาธาตุในกลุ่ม สาม หนึ่ง บี นะคะ จนถึง แปด บี นะคะ ก็จะเป็นธาตุในกลุ่มของ D block ก็คือจะเป็นกรณีของธาตุ transition นะคะ ส่วนตรงนี้เป็นกลุ่มของอะไร F block ค่ะ F block ก็จะเป็นส่วนของธาตุที่อยู่ใน inner transition นะคะ ก็คือเป็นธาตุในกลุ่มของอะไร แลนทานายใช่ไหมธาตุในกลุ่มของแลนทานายกับแอคทิไนด์นั่นเองนะคะแอคทิไนด์นั่นเองนะคะ ทีนี้การที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะได้มีการศึกษาค้นพบธาตุเพิ่มมากขึ้นเนี่ย โดยที่มันไม่ได้มีการกำหนดหลักเกณฑ์ในการตั้งชื่อแล้วก็สัญลักษณ์ของธาตุที่แน่นอนนะคะ จึงทำให้ในบางครั้งเนี่ยค่ะนักวิทยาศาสตร์เขาได้เสนอธาตุที่ค้นพบใหม่เป็นธาตุตัวเดียวกันได้นะคะ แต่ก็มีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะคะ ดังนั้นเนี่ย ไอ ยู แพค นะคะ จึงได้กำหนดข้อตกลงนะคะในการเรียกชื่อธาตุที่มีเลขอะตอมตั้งแต่ หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะคะถ้าเอ่อธาตุนะคะที่มีเลขอะตอมนะคะมากกว่า หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะคะเขาจะให้เราเนี่ยอ่านชื่อด้วยภาษาละตินค่ะนะคะแล้วลงท้ายด้วยคำว่าเอี่ยม ลงท้ายเสียงด้วยคำว่าเอี่ยมก็คือ ไอ ยู เอ็ม นะคะแต่มันจะยกเว้นธาตุหมู่ เจ็ด เอ นะคะ หมู่ เจ็ด เอ เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยลงท้ายเสียงก็คืออ่านด้วยละตินเหมือนเดิม แต่ว่าจะให้เราลงท้ายเสียงด้วยคำว่าซีนแทน ก็คือ ไอ เอ็น อี นะคะ เช่นอะไรบ้าง เช่นธาตุตัวนี้ ที เอส ที เอส อยู่ตรงไหน ที เอส ตรงนี้ อ่า ธาตุ ที เอส ตัวนี้ค่ะ อยู่ในธาตุหมู่ที่เจ็ดนะคะ เราจะอ่านว่า เทนเนสซีน นะคะ ส่วนธาตุหมู่แปด ตรงนี้ โอ จี นะคะ เขาจะให้เราลงท้ายเสียงด้วยคำว่า sun ค่ะนักเรียนคะ อ่า แล้วก็ธาตุหมู่ แปด เอ นะคะ เขาก็อ่านด้วยลาตินเหมือนเดิม และลงท้ายเสียงด้วยคำว่า sun นะคะ sun sun ก็ โอ เอ็น เนาะ โอ เอ็น sun ธาตุตัวนี้ในหมู่แปด โอ จี ก็เลยอ่านว่าเป็นธาตุ organeson นั่นเอง organeson นะคะ นีโฮเนียม นะคะ ฟลาโวเมียม นะคะ แล้วก็มี livermorium นะคะ แล้วก็มา tennessine แล้วก็มา oganesson นะคะ oganesson นี่คือธาตุใหม่ที่เขาเอ่อเพิ่งค้นพบนะคะ โอเค นี่คือทั้งหมดค่ะของเรื่องของตารางธาตุนะคะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะคะ เราจะมาดูในส่วนของแนวโน้มสมบัติของธาตุตามหมู่ตามคาบกันนะคะว่า ธาตุเนี่ยมันมีสมบัติอย่างไรนะคะ ตามหมู่ตามคาบว่าธาตุ representative ที่อยู่หมู่เดียวกันนะคะ จะมีสมบัติที่คล้ายคลึงหรือแตกต่างกันอย่างไรนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในเรื่องของตารางธาตุนะคะ ลักษณะของตารางธาตุคร่าวๆนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้านักเรียนมีคำถามหรือมีข้อสงสัยตรงไหน นักเรียนสามารถที่จะฝาก คำถามไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ